ทางร้านเขาเพิ่มมาให้แล้วนะครับ กับขั้ว DY นะครับ แบบนี้เลย เห็นไหมขั้วจะแตกต่างกัน จะมี MT กับ DY ไปเลือกให้ดีนะในตะกร้า MT จะใส่กับขั้วแบตของ Makita นะครับ เจียปูแคลดี้นะครับ อะไรต่างๆนะครับ แบตจีนทั่วไปใส่ได้ แต่ถ้าเป็นขั้วของ DY นี่เลย จะใส่ของโอซุกะได้ หรือใส่ของมาซารุได้นี่ แล้วคือแบตอึดแบตทนบอกเลยดูความแตกต่างนะครับ ฟังเสียงดูนะครับ นี่ แล้วดูนะครับว่าแรงจริงแล้วก็แบตอึดแบตทนด้วยนะครับ เนี่ยฟังจากเสียงดูเลยว่าใส่แบตตัวใหญ่เนี่ยมันจะแรงกว่าและอึดกว่าด้วยนะครับ ถ้าอยากได้แบตก้อนใหญ่ๆอึดๆทนๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับกับยูเซียนนะครับ21700 แบตตัวนี้ก้อนใหญ่นะครับ ไปเลือกได้นะครับ ใส่ได้นะครับ มีกดปุ่มนะครับ แสดงสถานะของแบตเตอรี่ด้วยนี่นะครับ สีแดงแบบนี้เป็นขั้ว DY เลือกให้ดีนะ ไปกดสินค้าที่ตะกร้าเหลืองด้านซ้ายมือเลยนะครับ